สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่ที่บริษัทออโต้นะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ ร้านนะจะตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ติดกับถนนใหญ่สุวินทวงศ์เลยนะคะ พี่ๆขาอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ แล้ววันนี้ก็มีรถกระบะนะคะแบรนด์รองนะมาให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan Navara นะคะ เอ็ม พี สามร้อย นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า อี แอล นะคะรถปี สองพันสิบแปด กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ แล้วดอกเบี้ยพิเศษนะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น สี่ ประตูนะ เกียร์ออโต้ด้วยราคาดีผ่อนสบายๆนะคะพี่ๆขา ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบเลยนะคะ ไฟนะเดี๋ยวขัดให้ใสๆเลยนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถนะคะ สีเทาเดิมโรงงานแบบนี้นะ แล้วได้ป้ายทะเบียนสามหลักไปเลยนะคะ เจ็ดกไก่ดอเด็กแปดเก้าศูนย์ อ่า ได้เลขทะเบียนสวยๆไปเลยนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยทูโทนปัดเงาแบบนี้เลยนะนี่แล้วยัง ได้ยางปีใหม่ๆไปให้ใช้งานด้วยนะคะพี่ๆดอกยางนะเหลือๆเลย ขอบล้อก็ไม่มีรอยขูดนะคะขีดหรือปีนฟุตบาทมาเลยนะคะ สภาพดีๆแบบนี้นะจัดมาให้แล้วนะคะ บันไดทางขึ้นมีให้ครบๆแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะคันนี้ยังได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ รอบคันเลย อ่าภายในนะคะจะได้เป็นคุมโทนสีดำแบบนี้นะ ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมโรงงานเลย สภาพเบาะสวยๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆ ไม่มีถอดนะคะ ไม่มีแกะมาแน่นอนนะ หัวน็อตเดิมๆ พี่ๆดูได้เลยนะ ไม่มีรอยร่องรอยการไขเลยนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิมนะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะ เม็ดอาร์ตเดิมๆเลย เรียงกันสวยๆเยอะๆแบบนี้นะ รับประกันว่ารถเกรด เอ นะคะ เรามีบริการตรวจรถให้ลูกค้านะทุกจุดเลย เรามีบริการตรวจโครงสร้างให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายนะ ไม่แออัดแน่นอนนะ เบาะด้านหลังได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ แอร์ตอนหลังมีให้สองช่องแบบนี้นะ ความเย็นทั่วถึงแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยประตูด้านหลังไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ แล้วก็ เม็ดอาร์ตนะคะ เดิม เม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะนี่สภาพสวยสมบูรณ์ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆ บอดี้เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกากอไมมานะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัว ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมีให้ครบๆเลยนะคะ แล้วก็โลโก้นิสสันนะคะ ได้เป็นโครเมียมนะสวยๆเลยนะคะ พี่ๆขาเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะนี่บอดี้ฝั่งนี้นะคะ เรียบสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะคันนี้นะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะ เบาะด้านหลังฝั่งนี้นะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพเบาะสวยๆแบบนี้ นี่ก่อนส่งมอบเราล้างทำความสะอาดทำสปาให้ใหม่นะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัว นี่กระจกนะคะ มองข้างพับปรับไฟฟ้ากระจกปรับลงออโต้นะคะบานคนขับนะ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าพัน กับอีก สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลย ตัวพวงมาลัยคันนี้ก็จะได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะ รับสายวางสายได้มี cruise control ให้แบบนี้นะคะ ลูกค้า หน้าจอเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วยังมีจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์อันนี้ก็จะได้เป็นออโต้นะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพี่ๆ นี่คอนโซลหน้าสวยๆแบบนี้นะ กระจกนะคะ ปรับแสงออโต้ให้แบบนี้เลยนะคะ นี่สภาพสวยนะ เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยยันหรือว่ารอยเจิมเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ลูกค้า สภาพห้องเครื่องนะคะสะอาดแบบนี้เลยคราบน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีไหลไม่มีซึมนะ สติ๊กเกอร์นะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะคะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ เพิ่งเปลี่ยนไปเองลูกค้าดูได้เลยนี่ รอยแต้มสีเดิมโรงงานแบบนี้นะ สายไฟไม่มีรอยหนูแทะนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเลยคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยนะคะ การเฉี่ยวชนหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะ สติ๊กเกอร์มอกนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลย สภาพสวยสมบูรณ์นะคะคันนี้นะ ราคาดี สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็น Nissan Navara นะคะ เอ็ม พี สามร้อย สองจุดห้า อี แอล นะคะ รถปี สองพันสิบแปด กับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะ เรามีบริการนะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ